ข้อ สิบสาม นะครับ ให้ m เป็นค่าคงตัวที่มีค่ามากกว่า สอง และสมการ m กำลังสองลบ เปิดวงเล็บ x กำลังสองลบ x บวกห้าส่วนสองปิดวงเล็บคูณอยู่กับ m ลบกับ เปิดวงเล็บ หก x บวกหนึ่งปิดวงเล็บเท่ากับศูนย์ มีรากเพียงรากเดียว จงหาค่าของ m ยกกำลังหนึ่งส่วนสองบวกกับ หนึ่งส่วนสองเท่ากับเท่าไหร่กอไก่หนึ่งขอไข่สองคอควายสามงองูสี่ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องสมการนะครับอ่ากลับมาดูโจทย์ ก็พี่ก็จะลอกโจทย์ก่อนนะครับ ข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นการแก้สมการธรรมดานะครับก็คือ จาก m กำลังสองลบ x กำลังสอง เปิดวงเล็บก่อน x กำลังสองลบ x บวกห้าส่วนสองคูณอยู่กับ m ลบกับ เปิดวงเล็บ หก x บวกหนึ่งปิดวงเล็บนะครับแล้วก็เท่ากับศูนย์ ทีนี้ เราจะต้องแก้สมการนะครับแล้วเขาบอกว่าสมการข้อนี้เนี่ยมีรากเพียงรากเดียวคำว่ารากคืออะไรก็คือคำตอบนั่นเองแสดงว่าข้อนี้เนี่ยมีคำตอบเพียงคำตอบเดียวนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็กระจายก่อนจะได้ว่าเป็น m กำลังสองลบอ่า m คูณเข้าไปนะครับลบ mx กำลังสอง บวก mx ลบห้าส่วนสอง m ลบ หก x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ อ่าทีนี้เราก็จะมาเรียงสัมประสิทธิ์ดีนะครับให้เรียงตามลำดับ x กำลังสอง x แล้วก็ไม่มี x นะครับก็จะเป็น ลบ mx กำลังสอง บวกกับ m ลบ หก x บวกกับ m กำลังสองลบห้าส่วนสอง m ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ อ่าก็จะได้เป็นบรรทัดสุดท้ายเป็นบรรทัดที่สวยที่สุดแล้วนะครับ เราก็ทำอะไรเพิ่มไม่ได้แล้วทีนี้ น้องๆทราบไหมว่า เวลาเราอยากรู้จำนวนคำตอบของสมการกำลังสองเนี่ยเราทำยังไง อ่าเวลาอยากรู้นะครับสมมติว่าเราอยู่ในรูปนี้เราจัดให้อยู่ในรูปนี้ได้แล้วนะครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์เหมือนเมื่อกี้ไงเมื่อกี้เราก็จัดให้อยู่ในรูป ตัวอะไรก็ไม่รู้คูณอยู่กับ x กำลังสองบวกกับตัวอะไรไม่รู้คูณอยู่กับ x แล้วก็บวกด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้เท่ากับศูนย์เหมือนกันใช่ไหมครับ x กำลังสอง x แล้วก็ ไม่มี x ทีนี้ถ้าเราอยากรู้จำนวนคำตอบเนี่ยเรามีวิธีง่ายๆก็คือ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นั่นเอง อันนี้ทีนี้พอเรารู้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ปุ๊บ ดูค่าของมันครับว่ามันมากกว่าศูนย์หรือเปล่าถ้ามากกว่าศูนย์แสดงว่ามีสองคำตอบ แต่ถ้าเท่ากับศูนย์เป๊ะเลยแสดงว่ามีหนึ่งคำตอบ แล้วก็ ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์ แสดงว่าไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงนะครับ อ่านี่คือวิธีการเช็คง่ายๆว่ามีกี่คำตอบซึ่งข้อนี้เนี่ยก็ใช้วิธีนี้เป๊ะๆเลยเพราะเขาบอกว่าอะไรบอกว่ามีแค่หนึ่งคำตอบ แสดงว่า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี เนี่ยต้องเท่ากับศูนย์เป๊ะเลยนะครับ ทีนี้ มีพี่อยากจะพูดถึงวิธีการหาคำตอบด้วย ถ้าเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์และน้องๆเนี่ยแยกตัวประกอบไม่เป็นสมมุติว่ามันเป็นสมการที่ยากมากน้องๆแยกตัวประกอบไม่ได้เนี่ยมันก็มีวิธีหาค่าคำตอบก็คือ x จะเท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ นะครับ อ่าสูตรนี้ก็เป็นสูตรดั้งเดิมเลยซึ่งน้องๆเนี่ยควรจะจำให้ได้นะครับมันใช้เวลาที่ เป็นสมการที่แบบ เป็นเลขที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับคำตอบมันก็จะออกมาแบบติดรูทติดนู่นติดนี่หน่อยแต่ว่าก็ทำให้เราหาคำตอบ x ออกมาจนได้นะครับ x เท่ากับลบ b บวกลบรูท b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หารใหญ่ด้วย สอง เอ นะครับ ทีนี้กลับมาตรงเรื่องของเราก่อน เรื่องของเราเนี่ย คือตรงสมการล่างสุดใช่ไหมครับอ่าพี่จะเขียนบนแผ่นใหม่แล้วกัน คือลบ mx กำลังสอง บวกกับ m ลบ หก x แล้วก็บวกกับ m กำลังสองลบห้าส่วนสอง m ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ ถ้าเราอยากรู้ ว่ามีกี่คำตอบก็ต้องใช้ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ใช่ไหมครับแล้วเขาบอกว่ามีคำตอบเดียวก็คือจับเท่ากับศูนย์ อ่า b คืออะไร b คือ m ลบหกก็แทนเข้าไปก็คือ m ลบหก ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับสี่คูณอยู่กับอะไร a a คืออะไรครับลบ m c คืออะไร c คือตัวสุดท้ายก็คือ m กำลังสองลบห้าส่วนสอง m ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ก็กระจายเลย ก็จะได้ว่า m กำลังสองลบสิบสอง m บวกสามสิบหก บวกกับ สี่ m กำลังสาม ลบกับ สิบ m กำลังสองแล้วก็ลบกับ สี่ m เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้ก็รวมเลยรวมให้เป็นเป็นอันไหนสัมประสิทธิ์เอ้ยอันไหนมี m ยกกำลังเหมือนกันก็เอามารวมกันเลยนะครับจะเป็น สี่ m กำลังสาม ลบ เก้า m กำลังสอง ลบ สิบหก m บวกสามสิบหกเท่ากับศูนย์ ทีนี้เราจะแยกตัวประกอบยังไงดีครับ เห็นพวกนี้ไหม เห็นความสัมพันธ์มันไหมว่ามีเลขสี่มีเก้ามีสิบหกมีสามสิบหก เราก็ควรจะจับคู่กันครับก็คือ ดูจากตรงนี้แล้วสี่ควรจะจับคู่กับสิบหกและเก้าจับคู่กับสามสิบหกเพราะมันเป็น สี่เท่าทั้งคู่เลยใช่ไหมครับอ่าก็เอามาจับคู่เป็น สี่ m กำลังสามลบ สิบหก m แล้วก็ลบ เก้า m กำลังสองบวกสามสิบหกเท่ากับศูนย์นะครับ อ่า ทีนี้เราทำไงต่อ เราก็จะดึง สี่ m ออกมา คูณอยู่กับ m กำลังสองลบสี่ แล้วก็ ลบเก้าดึงดึงลบเก้าออกมานะครับคูณกับ m กำลังสองลบสี่ ทีนี้ m กำลังสองลบสี่ทั้งคู่ใช่ไหมครับดังนั้นก็ดึงตัวร่วมอีกครั้งหนึ่งดึง m กำลังสองลบสี่ออกมาคูณอยู่กับ สี่ m ลบเก้านั่นเอง เท่ากับศูนย์ ทีนี้ m กำลังสองลบสี่เนี่ยมันคือผลต่างกำลังสองใช่ไหมครับ มันย่อยได้อีกครั้งหนึ่งก็คือ m บวกสองคูณอยู่กับ m ลบสอง คูณอยู่กับ สี่ m ลบเก้า เท่ากับศูนย์ ก็จบแล้วทีนี้เราก็จะได้ค่า m มาทั้งหมดกี่ค่าครับ สามค่านั่นเองก็คือ m จะเท่ากับสองลบสองแล้วก็เก้าส่วนสี่ แต่โจทย์บอกว่า m เนี่ยเป็นค่าที่มีมากกว่าสองครับ มากกว่าสองเลยนะดังนั้น เป็นติดติดลบก็ไม่ได้แหละและเป็นสองก็ไม่ได้ซึ่งเก้าส่วนสี่ มันมากกว่าสองนะครับดังนั้นก็เป็นคำตอบคำตอบเดียวเลยคือ m เท่ากับเก้าส่วนสี่ ทีนี้ m ตอบเก้าส่วนสี่แต่ว่าโจทย์ยังมีต่อครับยังไม่พอโจทย์บอกว่า เอา m เนี่ยมายกกำลังหนึ่งส่วนสองก่อนแล้วค่อยบวกด้วยหนึ่งส่วนสอง อ่า m เท่ากับเก้าส่วนสี่ แล้ว m ยกกำลังหนึ่งส่วนสองคืออะไรเอ่ย อ่า m ยกกำลังหนึ่งส่วนสองคืออะไรครับ มันคือรากที่สองของ m นั่นเอง ก็คือ รากที่สองของเก้าส่วนสี่ใช่ไหมครับ คือเท่าไหร่ครับคือสามส่วนสองนั่นเอง ทีนี้สามส่วนสองมาบวกกับหนึ่งส่วนสองตามโจทย์ใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็นสองเลย ซึ่งก็กลายเป็นคำตอบของข้อนี้เลยนะครับว่าต้องตอบสอง ก็คือข้อ ขอไข่นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ พี่ก็อยากจะพูดทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ จะได้ว่าจำนวนคำตอบ จะได้ว่าถ้าเป็น b กำลังสอง เราต้องใช้สูตร b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะ ถ้าได้มากกว่าศูนย์ แล้วก็เท่ากับศูนย์ แล้วก็น้อยกว่าศูนย์อ่าแบ่งเป็นสามกรณีถ้ามากกว่าศูนย์แสดงว่ามีสองคำตอบ ถ้าเท่ากับศูนย์คือมีหนึ่งคำตอบ และก็ถ้าน้อยกว่าศูนย์ก็คือไม่มีคำตอบนะครับ อ่าจำรูปนี้ ให้ได้นะครับ สำคัญมากในการหา หาจำนวนคำตอบ นะครับ ทีนี้ พูดถึงเรื่องเลขยกกำลังนิดนึง ไอ้ตรง m ยกกำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ย มันคือรากที่สองของ m ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเป็น m ยกกำลังหนึ่งส่วนสามคืออะไร มันคือรากที่สามของ m นั่นเอง แยกยกกำลังเนี่ยถ้ายกกำลังด้วยเศษส่วนเนี่ยมันจะกลายเป็นรากนะครับ อ่างั้นถ้าพี่ลองเพิ่มเข้าไปเป็น m ยกกำลังสามส่วนห้าอย่างเงี้ย มันคือรากที่ห้าของ m ยกกำลังสามนั่นเอง นะครับ อ่าก็จะเข้าใจง่ายๆนะครับคือถ้ามันเป็นตัวส่วนเนี่ยก็จะกลายเป็นราก ถ้าเป็นตัวที่อยู่เศษข้างบนเนี่ยก็จะเอามายกกำลังธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ อ่า ก็จบข้อสิบสามนะครับ